สวัสดีครับผมเอ็มช่อง Sanchai ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวและทดลองใช้งานตัวแคลมป์มิเตอร์นะฮะสินค้าตัวนี้นะครับผมสั่งซื้อมาจาก Banggood ถ้าใครดูแล้วสนใจนะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ต่อไปก็มาเปิดดูอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องนี้พร้อมๆกันไปดูครับ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวแคลมป์มิเตอร์แล้วก็สายวัด1คู่สายวัดอุณหภูมิ1ชิ้นนะครับแล้วก็สายคล้องและ User Menu นี่จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ภายในกล่อง โดยอุปกรณ์ที่มาด้วยนะครับไม่มีแบตเตอรี่หรือถ่าน 3A มาด้วยเราต้องซื้อเพิ่มนะครับ ซึ่งตัวอุปกรณ์นี้จะใช้ถ่าน 3A 3 ก้อนนะครับ สำหรับปุ่มเปิดใช้งานแล้วก็ปุ่มตั้งค่าต่างๆจะมีเพียง9ปุ่มเท่านั้นซึ่งปุ่มแรกนะครับเป็นปุ่มปิดเปิดก็ให้ทำการกด1ครั้ง ปุ่มปิดเปิดถ้าเรากด1ครั้ง เขาก็จะ drop แสงหน้าจอเพื่อประหยัดพลังงานถ้าเรากดอีก1ครั้ง แสงก็จะเพิ่มขึ้นที่จริงถ้าเราไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ยแสงก็จะ drop เองอยู่แล้วนะครับปุ่มต่อมานะครับ Relative Volume นะครับเป็นปุ่มไว้สำหรับ Reset ตั้งค่าสัมพันธ์ใหม่นะครับ Reset ค่าหรือเซตค่าให้เป็น0นั่นเองถ้าเราสังเกตที่มุมซ้ายบนนะครับผมจะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของแรงดันไฟกระแสตรงหรือ DC ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นกระแสสลับให้เรากดเซลล์ปุ่มนี้นะครับ SEL 1 ครั้ง ก็จะเปลี่ยนมาในการวัดค่าแรงดัน AC หรือวัดแรงดันไฟกระแสสลับนั่นเองถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะมาวัดความถี่เฮิรตซ์ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะกลับมาที่วัดแรงดัน DC หรือกระแสตรงต่อไปนะครับเป็นการใช้วัดค่าโอห์มวัดค่าไดโอดแล้วก็วัดค่าความต่อเนื่องแล้วก็ค่าคาปาซิเตอร์ก็จะกดเข้ามาปุ่มนี้นะครับก็ให้ทำการกดหนึ่งครั้ง ถ้าเราต้องการเปลี่ยนไปที่ค่าไดโอดถ้าเรากดปุ่มเดิมเขาจะไม่เปลี่ยนนะครับเราต้องทำการกดที่ปุ่มเซลล์นะฮะหรือ SEL ตัวนี้ กดหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนมาในค่าวัดค่าไดโอดนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะมาวัดค่าความต่อเนื่อง กดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะมาวัดค่า capacitor นะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งก็จะวนมาที่ค่าโอห์มเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการวัดค่ากระแสนะครับ ก็ให้เรากดมาที่ A นะครับ ปุ่ม A C นะครับ ตัวนี้ครับเราก็จะสามารถใช้แคลมป์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ วัดค่ากระแส AC ได้นะครับ ซึ่งสามารถวัดค่ากระแสได้สูงสุดตามรายละเอียดที่บอกไว้นั่นก็คือ ได้สูงสุดที่ 400 แอมป์ถ้าเป็นแรงดันไฟนะครับ AC DC ก็จะวัดสูงสุดได้ที่ 600 โวลต์ แล้วก็ค่าโอห์มนะครับ ก็จะวัดได้ตามนี้ 40 เมกะโอห์มนะครับ แล้วก็ capacitor 4 ไมโครฟาราดเทอร์โมมิเตอร์นะครับ หรือวัดค่าอุณหภูมิ -20 ถึง บวกนะครับ 250 องศาเซลเซียส และนี่นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะพามาใช้งานนะครับ ในหมวด Oscilloscope นะฮะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวฟังก์ชัน Oscilloscope ให้เราเลือกก่อนนะครับว่าเราต้องการวัดแรงดันที่เป็น DC หรือ AC ถ้าไม่อย่างนั้นเราอาจจะไม่สามารถใช้ Oscilloscope ในการวัดรูปแบบสัญญาณได้ หรือรูปแบบความถี่ได้ ยกตัวอย่างนะครับเมื่อเราเปิดตัวแคลมป์มิเตอร์ขึ้นมา เขาจะอยู่ในหน้าหลัก หน้าหลักก็จะเป็นหน้ากระแส DC Auto ถ้าเรากดนะฮะเข้าฟังก์ชัน Oscilloscope เลยนะฮะเขาก็จะทำการวัดในรูปแบบแรงดัน DC นะครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถนำไปวัดแรงดัน AC ได้นั่นเอง การเลือกอย่างไรนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ DC ให้เรากดปุ่ม Cell ปุ่มนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบกระแส AC หรือรูปแบบกระแสสลับนั่นเอง สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าเราต้องการใช้ Oscilloscope ในการวัดแรงดันหรือวัดกระแสให้เราเลือกก่อนนะครับ ถ้าเป็น DC ก็เลือก DC ถ้าเป็น AC ก็เลือก AC ก่อนที่จะเข้าสู่ฟังก์ชัน Oscilloscope นั่นเอง ก่อนอื่นนะฮะก็ให้ทำการติดตั้งชุดปากกาวัด ผมก็จะทำการนะทดลองวัดแรงดัน AC 220 โวลต์นะหรือไฟบ้าน ก็ให้ทำการตั้งค่า ให้เป็นการวัดแรงดัน AC หรือแรงดันไฟกระแสสลับ แล้วก็ให้ทำการกดปุ่ม DIS แช่ไว้ จนเข้าสู่โปรแกรม Oscilloscope หลังจากนั้นนะครับก็นำปากกาวัดทำการวัดแรงดันไฟ AC โดยการใช้งานนะครับจะใช้งานเพียงแค่ 3 ปุ่มเท่านั้น จะมีปุ่ม Range นะฮะ DIS แล้วก็ปุ่ม Sel DS เป็นการกดเข้าสู่ระบบ แล้วก็เป็นการค้นหารูปแบบสัญญาณโดยอัตโนมัติ ปุ่ม Range นะฮะเป็นปุ่มที่เพิ่มระยะเวลาของสัญญาณ หรือโชว์ระยะเวลาสัญญาณให้มากขึ้น ถ้าผมกดหนึ่งครั้ง คุณจะเห็นว่ารูปแบบสัญญาณนะฮะจะเพิ่มขึ้น กดอีกหนึ่งครั้ง จะเพิ่มขึ้นอีก ถ้าเรากดปุ่มเซล เขาก็จะลดฐานเวลาให้น้อยลง แบบนี้ครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะฮะจะใช้หลักๆเพียงแค่ 3 ปุ่มนะฮะ มี Range DIS แล้วก็ปุ่มเซลแค่นั้นสำหรับฟังก์ชัน Oscilloscope ต่อไปนะผมก็จะทำการนะวัดอินเวอร์เตอร์นะฮะหรือเครื่องแปลงไฟนะจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์เป็นแรงดัน AC 220 โวลต์นะฮะว่าอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยเขามีรูปแบบสัญญาณแบบไหนนะฮะความถี่เฮิร์ตซ์เท่าไหร่เดี๋ยวมาทำการวัดให้ดูครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะฮะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ใช้ในรถยนต์แปลงแรงดันจาก 12 โวลต์ DC เป็นแรงดันไฟ AC 220 โวลต์บวกลบ 10% ผมจะมาทำการทดลองวัดดูนะฮะรูปแบบสัญญาณที่เขาสร้างขึ้นมาเวลาเราซื้อตัวอินเวอร์เตอร์นะฮะแปลงแรงดันจาก DC เป็น AC 220 โวลต์นะฮะบางทีเราก็สงสัยว่ารูปแบบสัญญาณที่เขาสร้างขึ้นมานะฮะเป็นรูปแบบสัญญาณแบบ Pure Sine Wave หรือไม่นะฮะตัวนี้เองเนี่ยผมก็จะมาทำการวัดให้ดูนะครับว่ารูปแบบสัญญาณของอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับมีรูปแบบสัญญาณแบบไหนนะครับมาดูกันอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กตัวนี้สร้างขึ้นมาฮะเป็นรูปแบบสัญญาณแบบ Square Wave นะครับ จะเป็นรูปแบบสัญญาณที่เท่ากัน ที่ความถี่เฮิร์ตซ์ 49 เฮิร์ตซ์หรือ 50 เฮิร์ตซ์นะเพราะว่าแรงดันไฟฟ้า AC นะครับหรือไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยก็จะมีความถี่เฮิร์ตซ์อยู่ที่ 50 เฮิร์ตซ์บวกลบนะครับไม่เกินนี้ เพิ่มระยะเวลาให้มากขึ้นนะฮะเพื่อดูภาพรวมลดระยะช่วงเวลาฮะให้น้อยลงแบบนี้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวโลโก้นะฮะบนตัวเครื่องเนี่ยก็บอกนะว่าตัว รูปแบบสัญญาณที่อินเวอร์เตอร์ตัวนี้สร้างขึ้นมานะฮะเป็นรูปแบบ sine wave นะครับ โอเคเราก็มาทำการนะครับเชื่อมต่อแล้วก็วัดดูเลยว่าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้รูปแบบสัญญาณนะฮะเป็นรูปแบบสัญญาณแบบ square wave หรือ sine wave นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อเข้าไปเรียบร้อยนะครับแรงดันที่วัดได้นะครับอยู่ที่224โวลต์นะครับความถี่เฮิร์ตซ์นะครับที่50เฮิร์ตซ์นะครับเป็นรูปแบบสัญญาณแบบ sine wave ตรงตามนะครับที่เขาระบุบนเครื่องของอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับฟังก์ชัน Oscilloscope ในการวัดแรงดัน AC นะครับ
การใช้แคมมิเตอร์นะครับใช้ในการวัดกระแส Oscilloscope กดปุ่ม AC ตรงนี้นะครับ พอกดมาฟังก์ชันในการวัดกระแส AC โดยใช้แคมมิเตอร์เรียบร้อยก็กดเข้าในฟังก์ชัน Oscilloscope นะครับปุ่ม DIS แช่ไว้ หลังจากนั้นนะก็ให้เราทำการนะครับใช้แคมมิเตอร์ ของสายใดสายหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น line หรือ neutral ก็ได้ คุณจะเห็นว่าตัวความถี่นะครับไม่ได้โชว์ถ้าเขาไม่โชว์แบบนี้นะครับก็ให้ทำการกดปุ่ม DIS 1 ครั้ง แล้วเขาก็จะค้นหานะครับรูปแบบสัญญาณให้อัตโนมัติ และนี่นะฮะก็เป็นการใช้งานนะครับแคมมิเตอร์ในฟังก์ชัน Oscilloscope
สำหรับตัวฟังก์ชัน holding นะฮะหรือปุ่ม holding เองในการเซฟค่าบันทึกค่าต่างๆนะฮะเขาสามารถบันทึกค่าได้ถึง 99 ข้อมูลนะครับหรือบันทึกข้อมูลได้สูงสุด 99 บรรทัดซึ่งในการเข้าไปดูนะฮะข้อมูลที่เขาบันทึกไว้เนี่ยก็ให้เรากดปุ่ม holding แช่ไว้นะครับ แบบนี้ เมื่อเรากดแช่ไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะระบุข้อมูลขึ้นมาเป็นบรรทัดนะฮะจาก 00 01 02 03 นะฮะผมจะทำการนะบันทึกข้อมูลแล้วเราก็มาดูกันนะฮะว่าข้อมูลที่เราบันทึกไว้เนี่ยมาโชว์ที่ตัวโปรแกรมหรือฟังก์ชัน holding อย่างไรมาดูกันครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะบันทึกนะครับตัวแรงดัน AC และ DC ไว้นะครับ
เมื่อเราทำการวัดนะฮะแล้วก็ตัวหน้าจอนะฮะโชว์ข้อมูลที่เราวัดเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทำการกดปุ่ม holding หนึ่งครั้งเพื่อทำการเซฟค่า เขาจะเซฟไว้ที่ H00 นะครับหรือ holding 00 บรรทัดแรกเลยซึ่งตอนที่เรากดเนี่ยตัวหน้าจอนะครับค้างหรือล็อกไว้ที่ข้อมูลที่เรากดซึ่งจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็เหมือนการล็อกเราต้องทำการกดอีกหนึ่งครั้ง เมื่อเรากดอีกหนึ่งครั้งนะครับสัญลักษณ์นะฮะฟังก์ชันนี้ก็จะหายไปข้อมูลที่เรากดเมื่อกี้นะก็จะโดนเซฟ ต่อไปนะก็จะเข้าไปดูข้อมูลนะฮะหรือค่าที่เราเซฟไว้โดยใช้ตัวฟังก์ชัน holding นะครับก็กดปุ่มแช่ไว้นะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเราก็สามารถดูข้อมูลนะฮะที่เรากดบันทึกไว้นะฮะ00นะฮะบรรทัดแรกก็จะเป็นแรงดัน กระแสสลับนะฮะเขาก็จะมีสัญลักษณ์นะฮะเป็นสัญลักษณ์กระแสสลับขึ้นมาแล้วว่าแรงดันที่เราวัดได้นะคือ224โวลต์แล้วก็กระแสตรงนะฮะ DC ก็ 13.3 โวลต์02นะฮะที่วัดล่าสุดนะฮะนั่นก็คือวัดความถี่เฮิรตซ์ก็อยู่ที่ 49.6 เฮิรตซ์นะครับถ้าเราทำการนะครับบันทึกข้อมูลนะฮะที่เราต้องการเนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะเราก็สามารถบันทึกได้ถึง 99 บรรทัดซึ่งเราสามารถเลื่อนดูได้โดยกดปุ่มเลนนะฮะแล้วก็ปุ่มเซลล์แบบนี้นะฮะถ้าตัวบรรทัดไหนนะฮะไม่ได้บันทึกก็จะเป็นแบบนี้เป็นขีด เมื่อเราบันทึกแล้วเราต้องการลบในการลบข้อมูลฮะก็ให้เรากดปุ่ม DIS ซึ่งให้กดแช่ไว้นะครับ จนมีรูปถังขยะโชว์ขึ้นมาหลังจากนั้นนะก็ให้เรากดปุ่ม holding นะครับ ตอนนี้นะครับตัวข้อมูลที่เราบันทึกเนี่ยก็จะหายไปซึ่งเรากดเข้ามาดูอีกครั้งนะครับก็จะไม่มีแล้วครับและนี่นะก็จะเป็นการลบข้อมูลนะครับแล้วก็การบันทึกข้อมูลสำหรับตัวฟังก์ชัน holding เอง และทั้งหมดนี้นะก็จะเป็นการใช้งานนะครับ Oscilloscope Clamp Meter ตัวนี้นะครับถ้าใครนะครับสนใจตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้
สำหรับคลิปรีวิวและทดลองใช้งาน Oscilloscope Clamp Meter ตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ